เอาล่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไมค์นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว นี่นะครับ รีวิวกินไอ้นี่นะครับ นี่ ขนมข้าวโพดอบกรอบ สอดไส้ช็อกโกแลต ตรามูซ่านะครับ นี่ Crispy Corn นะครับ Crispy Corn with chocolate cream นะครับ ผมยังไม่ได้กินเลยนะเนี่ย อันนี้ส่วนผสมมันมั่งนี่นี่ น้ำตาล ปลายข้าวนี่มานี่นี่นี่ อ่านดูเอา เกลียดอ่านนะต้องเยอะนะ มีอีกมีอีกนี่นี่ ไขมันคาร์โบไฮเดรตน้ำตาลโซเดียมนะครับ มีเกลือด้วย โอเค งั้นเดี๋ยวผมมากินให้ดู นี่ ข้างในเป็นอย่างนี้ นะครับ เห็นไหมเนาะ นี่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  นี่ข้างในอย่างนี้นะครับ นี่ กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะเพราะว่า มางั้นเดี๋ยวกินให้ดูเลย นี่ เขาบอกสอดไส้ช็อกโกแลตนี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไงสอดไส้ช็อกโกแลตนี่ไง กินกิน ก็อร่อยดีนะ รสชาติของขนมข้างนอกเนี่ย มันเป็นรสชาติเค็มนะครับ ข้างในเป็นหวานช็อกโกแลต ข้างนอกเป็นรสชาติเค็ม เขาเรียกว่าไส้ข้างในอะหวาน แต่ว่าขนมปังข้างนอกอะขนมข้างนอกเค็ม นะครับ ผมไปหาพี่ นี่ พอดีผมยังไม่เคยกินเลยมารีวิวให้ดูเฉยๆ ไม่มีอะไรมาก ผมว่ามันก็อร่อยอยู่นะยี่ห้อนี้ มันสอดไส้ช็อกโกแลตแต่ข้างนอกมันเค็มนะครับ ตรามูซ่า ไม่เคยกินยี่ห้อนี้เลยนะ แต่ลองกินดูแล้วอร่อยดีอยู่นะ ใช้ได้เลยอะผมว่า เป็นขนมสอดไส้ โอ้ย ใช้ได้เหมือนกัน โอเคนะครับ ก็ผมขอรีวิวแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปกินให้หมดนะครับ สาฉีกมาแล้ว โอเคนะครับ อร่อยดีอยู่นะ ตรามูซ่าไม่เคยกินนะครับ โอเค ก็เป็นขนมอบกรอบช็อกโกแลตไส้ช็อกโกแลตทั่วไปนี่แหละ ก็ข้างนอกมันก็อร่อยดีเค็มดีนะครับ ข้างในก็จะหวาน หวานกับเค็มนะครับ บวกกัน ผมว่ามันเข้ากันได้นะเนี่ย โอเคนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กันด้วยนะครับ และอยากให้มีคลิปอะไรอีก อยากให้เล่นเกมอะไรอีก หรือว่าอยากให้รีวิวหรือทำอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าจะพิมพ์หาช่องผมพิมพ์ว่าพี่ไมเคิลเกมภาษาไทยใน YouTube นะครับ ครับ พี่ไมเคิลเกมภาษาไทยใน YouTube นะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็บายบายครับ เย้